ALLA ครับ part 9ออร่าโอ้โหออร่าเพื่อนรัก ย่อทรงเดียวกับ ETE เลยย่อสวยมากนะครับเป็นหุ้นรักผมเลยนะครับออร่านะออร่านะ เป็นหุ้นปั้นพอร์ตตัวหนึ่งสำหรับผมด้วยนะครับนะครับ ออร่าราคาปัจจุบันบาท83ตังราคาเส้น200วันบาท64มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม อันนี้ขึ้น อันนี้ลง ถูกไหมครับ ภาพใหญ่ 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 time frame ไหนก็ได้ครับที่เห็นออร่าตั้งแต่เข้าตลาด นะครับ เส้น200วันไม่ต้องไปดูเขานะครับเราใช้ใน day อย่างเดียวนะครับภาพใหญ่ดูว่าตรงนี้ กับตรงนี้ มันใช่จุดได้เปรียบสำหรับเราไหม มันแพง หรือมันถูกในราคาปัจจุบัน ถูกไหม นะครับถ้ามันยังถูกอยู่มันคือโซนได้เปรียบคุณจำไว้เลย มันยังถูกอยู่มันคือโซนได้เปรียบ นะครับ ปรับไป day ภาพใหญ่ดูแค่นี้แหละ ปรับไป day ดูอะไรต่อ ดูคลิป ETE ยัง อ่ะมาดูออร่าย่อย่อย่อให้สุด ดูอะไร ดูว่า ออร่าเนี่ย เขาเป็นต้นเทนจ๋าตรงไหนนะครับ เราจะได้รู้ว่าต้นเทนจ๋าเขาอยู่นี่นะอะไรเงี้ย นี่ครับ ต้นเทนจ๋าประมาณบาท20ออร่านะ แล้วก็ขึ้นไป step 2 step 2นี่ขึ้นไปนิดเดียวครับแต่ step 3เนี่ยโอ้โห shoot ไกลมาก shoot ไกลมากนะครับ step 2เขาติดต้านนี้ไงเขาก็เลยย่อมาหน่อยเนี่ยติดต้านนี้ ก็เลยย่อมาหน่อยนะครับสักพักเดียวย่อไม่นานก็ขึ้นต่อนะครับ step 3ประมาณนี้ครับ step 3ฉีกตัวได้ไกล ทรงเดียวกับ ETE เลย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม1 2 3ประมาณนี้ แต่คุณอย่าลืมบอกก่อนนะมีคนถามผมบ่อยถามผมว่าการเล่นรอบแบบตามกรอบ step 1 2 3อะไรเงี้ย กับการถือยาวทีเดียวเนี่ย ไปถึงราคาแนวต้านสำคัญเลยเนี่ย อะไรมันได้กำไรมากกว่ากัน แต่ถ้าการปั้นพอร์ตจริงๆอะครับการปั้นพอร์ตจริงๆนะ เราจะถือกันตั้งแต่ต้นเทรนไปขายกลางทาง แต่เดี๋ยวนี้ผมปรับแผนสอนใหม่ สำหรับคนที่เรียนออนไลน์ไปแล้ว บางคนก็ยังไม่เข้าใจเพราะเพิ่งเข้ามาบางคนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึง ปรับแผนเป็นรอบเพราะเราจะได้ฝึกไปในตัวด้วยว่า เราได้กำไรตามจำรอบนั้นๆเนี่ย ตรงไหน เข้าตรงไหนขายตรงไหน มันจะฝึกเข้าจิตวิญญาณคุณเองเขาเรียกว่าเมื่อ ได้วิชาส่วนตัวไปแล้ว มันจะติดตัวของคุณไปตลอด วิชาเทรดทุกคนไม่เหมือนกันนะครับบอกก่อนนะครับ นะครับเมื่อเล่นรอบอ่ะสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยการเล่นรอบมันได้กำไรมันถึงเรียกว่าปั้นพอร์ตได้ แต่ถ้าเกิดปั้นระยะยาวมันก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าคนเล่นรอบเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมานะกลุ่มโค้ชที่เห็นมาแล้วก็สมาชิกที่เรียนกับโค้ช สมาชิกที่เรียนกับอาจารย์โจมอะไรเงี้ยผมจะมองว่าบางครั้งเนี่ยการเล่นรอบของเขาเนี่ย เขาสามารถปั้นพอร์ตให้โตได้ไวกว่ากับคนที่ถือต้นเทนจ๋าไปขาย กลางทาง ของหุ้นนั้นๆคือตอนนี้เรามองในภาพรวมหลายๆอย่างนะครับแล้วก็นักทุนหลายคนเนี่ยเขาชอบในการ เขาเรียกกันนะปั้นพอร์ตเป็นรอบ แล้วก็เก็งกำไรไปด้วยโดยการแยกพอร์ต เราสอนกันประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ3 step ประมาณนี้คือเขาเก็บทุก step ไม่ย่อไม่เข้าเคยเป็นไหมเดี๋ยวนี้ผมได้ยินคำนี้บ่อยนะไม่ย่อใช่ไหมไม่เข้าค่ะ โอเคถูกไหม mindset คุณถูกแล้วนะครับประมาณนี้นะออร่าเป็น3 step แล้วเห็นไหมเขาย่อตัวมาที่หัว2หัวโซน2นั่นคือโอกาสถูกไหมนะครับนั่นคือโอกาสนะครับ ลบก่อน เดี๋ยวนี้ยังทะเลาะกับนิ้วกันอยู่ไหม <laughs> นะครับใครยังทะเลาะกับนิ้วนะใช้กราฟนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนะครับ เมื่อเราดูแบบนี้เนี่ยเราไม่สนใจกรอบ1กรอบ2ถูกไหมเราสนใจกรอบปัจจุบันไอ้กรอบที่พูดถึงในการแนวรับแนวต้านนี่แหละ นะครับ กรอบนี้เราไม่สนใจแล้วเนี่ยกรอบเนี้ย ถูกไหม ไม่สนใจแล้วสนใจกรอบปัจจุบัน สนใจกรอบปัจจุบัน จะเก็งกำไรจะปั้นพอร์ตถ้าไม่มีของเขาสนใจกรอบปัจจุบันเขาไม่สนใจกรอบในอดีตนะครับ แล้วก็อ่าน แนวรับ อ่าน แนวต้านสูงสุดในกรอบและต่ำสุดในกรอบและ ประเมินค่ากลางไว้ด้วย นะครับ2 บาท 8 ตังค์โอเค แล้วก็ตีค่ากลางไว้ เพราะบางคนว่าอะไรสายเก็งกำไรบางคนเขาเทกำไรแบ่งขายค่ากลางก่อน นะครับนะครับอ่ะถ้าเป็นคุณนะสมมุติว่า ถ้าออร่าวิ่งมาจากบาท83วิ่งมา2บาท8ตังค์กี่เปอร์เซ็นต์ละ ถูกไหมบางคนเขาไม้ใหญ่ บางคนเขาไม้ใหญ่ มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะสำหรับการ take กำไรค่ากลางหรือแบ่งขายเพื่อไปลุ้นกรอบบนตอนนี้ออร่าอยู่แนวรับเหมือน ETE เลย เหมือน ETE เลยไม่งั้นจะอัพคลิปเพื่ออะไรถูกไหมการอัพคลิปของผมผมบอกก่อนคอนเซปต์การอัพคลิปเนี่ยหุ้นต้องอยู่แนวรับ หุ้นต้องอยู่แนวรับปิดเขียว และพักตัวไม่หลุดแนวรับ เรามองประมาณนี้ เรามองประมาณนี้ ถูกไหมนะครับ เมื่อเราดูอย่างนี้ปุ๊บ เราต้องมองก่อนว่า แนวรับบาท69แนวต้าน2บาท48ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่2บาท8ตังค์แนวรับแรกย้ำกันทุกคลิป แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันคือนี้ บาท74แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบัน บาท83ปิดไฮด้วยวันนี้ถูกไหมนะครับถ้าพรุ่งนี้เบรกเหนือบาท83ก็ขึ้นต่อ และต้องไม่หลุดบาท74ถูกไหมนะครับแล้วเราก็จะมีทำเผื่อสายเก็งกำไร ทำแนวรับครึ่งแท่งเขียวให้ด้วย ประมาณบาท78เดี๋ยวลองก่อนนะครับ 1.78 ครึ่งไหมอ่ะครึ่งพอดีถูกไหม นะครับแนวรับแปลว่ามี3แนวคือ บาท74เป็นแนวรับแรกแต่แนวรับใกล้สุดครึ่งแท่งเขียวคือใช้กับสายเก็งกำไรนะครับคือบาท78แนวรับหลังพิงฝาคือบาท69ถูกไหมนะครับแนวต้านแรกคือบาท83แนวต้านถัดไป บาท90เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ บาท89เอาบาท90เล็กกลมๆบาท90ครับ แนวต้านถัดไปอีกบาท94ผมก็จะทำไว้ละเอียดครับเพราะว่าคือเราต้องทำเผื่อคนเก็งกำไรด้วยนะครับนะ บาท99 2บาทนะครับ2บาท4ตังค์อันนี้คือโซนแนวรับถูกไหม แนวรับแนวต้านในโซนแนวรับคุณงงไหม ถูกไหมนะครับเพราะตอนนี้ ออร่าเขาอยู่ในโซนแนวรับคือใต้2บาท8ตังค์ถึงบาท69สตางค์ นะครับ ถ้าโซนแนวต้านนะก็ต้องผ่าน2บาท8ตังค์ถึง2บาท48สตางค์ แนวต้านถัดไปจาก2บาท8ตังค์ 2 บาท 16 ตังค์ ถัดไป2 บาท 30มันไกลไปไหม จาก2 บาท 16ไป2 บาท 30คุณก็ ลดหลั่นลงมาจากหัวแท่งเทียนก่อนหน้าหรือเป็นหัวแท่งเทียนในอดีต2 บาท 20 ตังค์ถูกไหม มันทำได้หมดนะครับ เพราะผมถึงบอกว่าแนวรับแนวต้าน มันดูด้วยแท่งเทียน ได้โดยใช้ High และ Low ของแท่งเทียนในอดีต ใช้เป็นแนวรับแนวต้านถัดไปได้นะครับ สายเก็งกำไรเขาจะวาดประมาณนี้ Pattern N นี่แหละ นี่ครับ Buy Sell ถูกไหม มีใครจั่วยอด2 บาท 48ไปมั่งถูกไหม ถ้าคุณเทรดยังไม่ เข้าทางตัวเองคุณก็พยายามจำทริคที่ผมบอกจำแนวคิดที่ผมบอกว่าการเข้าหุ้นมันต้องเข้าตอนไหน ถูกไหมนะครับเนี่ยสายเก็งกำไรประมาณนี้ นะครับสรุปให้สายเก็งกำไรก่อนนะครับแนวรับแรกเป็นบาท74แนวรับสายเก็งกำไรสั้นหน่อยเป็นบาท78เป็นแนวรับครึ่งแท่งเขียว ถูกไหมนะครับแนวรับหลังพิงฝาคือบาท69แนวต้านแรกบาท83บาท90บาท94บาท99และ2 บาท 4 ตังค์จนถึง2 บาท 8 ตังค์ นะครับนี่คือโซนแนวรับถูกไหมผ่าน2 บาท 8 ตังค์ได้2 บาท 16 สตางค์2 บาท 20 2 บาท 30 2 บาท 36และ2 บาท 40แนวต้านสำคัญในรอบนี้2 บาท 48 สตางค์ นะครับ ประมาณนี้นะของสายเก็งกำไร part อะไรแล้วเนี่ย part 9ออร่านะ part 9นะปิดสวยมากๆนะครับย่อมาแบบย่อลึกคือผมเป็นคนชอบหุ้นผมจะออกแนวจิตนิดนึงคือชอบหุ้นย่อลึก ชอบหุ้นย่อลึกเพราะเรามองเนี่ย ผมเข้าใจนะว่ามันจะมีอาจจะมีแบบว่าตอน คือตอนนี้มันเป็นคุณเข้าใจมันเป็นตลาดโควิดไหม คุณคิดว่าบริษัทจดทะเบียนทุกบริษัทเนี่ย เขาจะมีปัญหาเรื่องกำไรเขาไหม มันเป็นเรื่องปกติ คุณต้องให้อภัยเขา ถูกไหมนะครับแค่เขาอยู่ได้โดยทรงตัว ไม่ติดลบเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะ ถูกไหม บางคนนะอ่ะผมเห็นหุ้นบางตัวอ่ะพูดกันตรงๆกำไรติดลบแหลกลานเลยหุ้นซิลลิ่งมีไหมมีแล้วตัวนี้ล่ะ ตอนนี้เป็นบริษัทที่พื้นฐานโอเคอยู่แล้วอะ คำถาม ทำไมผมจะปั้นพอร์ตไม่ได้ ถูกไหมนะครับคือนี่คือแนวคิดผมนะ คือแนวคิดผมนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดได้เปรียบแล้วทำไม มันไม่ใช่จุดสะสมที่ดีเหรอนะครับประมาณนี้นะครับ แนวต้านถัดไปจาก2 บาท 48 สตางค์ สำหรับคนเขาถือปั้น สำหรับคนเขาถือปั้นนะครับในกลุ่มก็มีถือปั้นหลายคนนะครับออร่านะครับย่อก่อนย่อฟืบ มองไปทางซ้าย นี่คุณจะเห็นกลุ่มนี้ก่อน ถูกไหมก่อนจะไปกลุ่มนี้ นะครับก่อนจะไปกลุ่มนี้อ่ะดูแบบนี้ ก็โซนนี้ก่อน2.82 บาท 2.82 นะครับ2.68 บาท ก็2.54 บาท อ่ะประมาณนี้เอาแค่นี้ก่อนถูกไหม นะครับ เอามาดูแผนปั้นสำหรับคนเขาปั้นออร่าเขามีนะครับ ถ้าออร่าผ่าน2บาท48สตางค์ไปได้เนี่ย แนวต้านถัดไป2.54 บาท 2.68 และ2.80 บาทกลมๆนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะสำหรับคนปั้นพอร์ตออร่าบางคนก็เป็นอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังบางคนก็เป็นอย่างนี้ ผมเห็นบางคนเขา take กำไรออร่าผมถามอ้าวทำไม take กำไรล่ะเขาบอกอ๋อหนูเก็งกำไรค่ะ แต่หนูก็มีปั้นพอร์ตด้วยนะเขาแยกพอร์ตกัน แยกพอร์ตกัน แต่ใช้หุ้นตัวเดียวกันเทรดได้ไหมได้ไม่ผิดเลยได้หมดนะครับ กำไรถูกเสมอ กำไรห้ามขาดทุนถูกไหม ถ้ากำไรในพอร์ตเก็งกำไรแล้วคุณต้องดึงส่วนของกำไรพอร์ตเก็งกำไรนั้นมาใส่พอร์ตปั้นเพื่อสะสมหุ้นตัวเดิมให้ได้จำนวนมากขึ้น พันหุ้นมันจะรวยปะล่ะ ถูกไหมมันต้องมีจำนวนเยอะหน่อยในการ run trend ขึ้นไปกับหุ้นพื้นฐานที่ดีเหมือนออร่าเนี่ยที่ผมพูดถึง ถูกไหมกำไรลดลงผมไม่ได้ซีเรียสตรงที่ว่า คือผมเคยเห็นบริษัทเขานะครับแล้วก็ดูหนี้สินดูสินทรัพย์ดูปันผลดีมากครับออร่านะปันผลดีมากคำถามคือ หุ้นใหญ่บางตัว หุ้นใหญ่บางตัวนะยังปันผลไม่ดีเท่าออร่าเลยเอางี้ดีกว่า ถูกไหมนะครับแล้วถ้า คือการปันผลดีผมเรียกแบบนี้คือ เขาเรียกว่าบริษัทจดทะเบียนนั้นๆเช่นออร่า มีน้ำใจให้กับนักลงทุนที่ถือหุ้นเขา ถูกไหมนะครับประมาณนี้ผมบอกแนวคิดบางครั้งเนี่ย แนวคิดผมมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่นี้มันเป็นแนวคิดผมว่าผมมองออร่ายังไงผมมอง ETE ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะออกมาจาก จากแนวคิดเราจริงๆนะครับนะครับแต่มันอาจจะแบบช่วงโควิดมันอาจจะมีกระท่อนกระแท่นในบริษัทมันเป็นเรื่องปกติถูกไหมคุณต้องเข้าใจตอนนี้คุณรู้ตัวปะเนี่ยคุณอยู่ในตลาดวิกฤตนะ คุณอยู่ในตลาดวิกฤตถูกไหมนะครับแต่เราอ่ะคนถือยาวอ่ะคนถือปั้นอ่ะบางคนก็ถือเป็นเดือน3เดือนเป็นปีถูกไหม นะครับประมาณนี้หลักการเทรด ก็ลองผมก็แชร์ไปแบบนี้นะครับท่านไหนที่เอาไปใช้แล้วมีประโยชน์ก็ดีใจด้วย นะครับ ALLA Part 9ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:49 เกือบ 8 โมงเกือบ 8 โมงผมก็อัพคลิปครูเสร็จแล้ว Master ครูนะครับ ก็คุยกันถึงเรื่องครูนี่แหละคุยกับป๋าบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ส่องเห็นอันนี้ก็มีสมาชิกส่งมาให้ทานขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็วันนั้นที่ไปจังหวัดเลยก็ได้ที่พักสวยๆนะครับที่จังหวัดเลยนะครับโค้ชเก่งเป็นคนจัดการให้นะครับขอบคุณโค้ชเก่งด้วยนะครับ นะครับ ก็จะมีการพูดคุยนะครับเนี่ยมาสคูนะครับประมาณ 10 โมงตลาดเปิดแล้วก็บวก 7.69% แล้วนะผมก็จะเตือนบ้างนะครับเตือนบ้างนะครับ นี่ นะครับผมก็จะแบบก็จะมีพูดคุยในไลน์บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะครับ แล้วประมาณ 10:08 นก็บวก 8.65% แล้วจำได้ไหมที่ผมคุยถึงอะว่าหุ้น1ตัวครับ คนที่เขาเทกำไรน่ะคือเขาคัด 2-3% ใช่แต่เขาการเทกำไรเขาเนี่ย หุ้นบวก 4-5% บางทีเขาก็เทค แล้วเขาก็จะรอบางทีก็อาจจะมี 8-10% บ้างอันนี้จะแบ่งขาย นะครับ คนเก็งกำไรเขาจะเป็นประมาณนี้นะบอกก่อนนะครับบอกก่อนนะ แล้วเขาก็จะดูว่าคนดูมาสเตอร์คูนะมาสเตอร์คูเปิดบาท6ตังถูกไหมนะครับแล้วก็ไม่หลุดราคาเปิดแล้วก็วิ่งไปบาท13สตังค์ถูกไหม คำถามเทกำไรได้ไหม ถูกไหมนะครับ คุณก็ต้องวาง stop loss คุณก็หาจุดเทกำไรนะครับก็จะบอกประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วผมก็บอกตอน 10:26 จะอัพคลิปโดดสกาย CAZ นะครับดูดิ เนี่ย ผมจะบอกก่อนการอัพคลิปของผมอะถ้าหุ้นโดดแบบนี้ผมก็อัพไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่จุดปลอดภัยไง ถูกไหมนะครับมันไม่ใช่จุดปลอดภัยผมก็ยังไม่อัพนะครับ แล้วผมก็พูดถึงตอน 10:29 นะครับก็เขียนว่า ALA ราคาน่าสนใจไม่หลุดบาท64สตางค์และบาท70สวย อัพคลิปหน่อยนะครับอีกตัวเป็น UPA ต้องปิดเกิน40ตังค์ จะอัพคลิปนะครับอ่ะดูออร่าก่อน เห็นไหมออร่าเขาอยู่ตรงนี้พอดี อยู่ตรงนี้พอดีคือเขาอยู่โซนแนวรับที่สวย ผมก็จะแจ้งในไลน์ก่อนว่าผมจะอัพคลิปประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ UPA เห็นไหมแล้วผมก็มาดูว่าเห็นไหม ผมก็ดูอีกแบบหนึ่งว่าสมมุติอ่ะเราดู UPA ถึงแม้เขายังไม่ทำ high ใหม่ก็เถอะยังไม่ได้ยก high ในช่วงนั้นแต่ผมก็จะดูว่าเฮ้ย มันมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะตั้งแต่ป่าเนตรพูดแล้วว่าเอ้ย UPA มัน ทำแผนอยู่นะอะไรแบบนี้แล้วผมก็ไปดูเฮ้ยแรง buy ของ UPA ใน 10:43 นาทีอะ แรง buy มัน 87% sell 10% คือซื้อมากกว่าขายมันดีอยู่แล้วถูกไหม แรงซื้อมากกว่าแรงขายโอเครอ40ตังค์ เพื่อให้เขาบอกว่าอ่ะ ฉันยก high แล้วนะ low เขายกอยู่แล้วไงถูกไหมยก high ปุ๊บแล้วผมก็มาดูตรงนี้เห็นไหม พอยกเห็นไหม40ตังค์ปุ๊บ ตอนเวลา 10:45 ถูกไหมยกปุ๊บเนี่ยมันเป็นสัญญาณเข้า ของสายเก็งกำไรนะเนี่ยคือสัญญาณเข้า นะครับเพราะเขายก high ยก low แล้วถูกไหมนะครับ นี่ครับสมาชิกบอก CXZ พุ่งนะครับตอนนี้ก็เป็น40ตังค์ถูกไหม เนี่ยขนาดจาก low 38ตังค์เห็นราคาเปิดเขาไหม UPA อ่ะคุณเห็นราคาเปิดไหมราคาเปิดเขา39สตางค์นะเขาย่อ1ช่อง ย่อแค่1ช่องแล้วกลับไปใหม่ไปเบรก40ตังค์ จากแค่นี้นะบวก 2% แล้วอะ 2.56% ถูกไหมนะครับ แล้วผมให้วางจุดคัดด้วยที่38สตางค์นะครับ นี่พอ 10:51 UPA เริ่มทำไฮใหม่เป็น41สตางค์ ตอนนั้นก็บวกประมาณ 5% แล้วถูกไหม นะครับเนี่ยสายเก็งกำไรเขาดูละเอียดขนาดนี้คุณว่าเป็นสายเก็งกำไรเหนื่อยไหม เหนื่อยดิถูกไหมมันต้องเคร่งเครียดกว่าเดิมนะครับ แล้วผมก็ให้ดูแบบนี้ ดู UPA ฮะเห็นการยกไฮยกโลไหมครับ เห็นไหม แล้วพอประมาณ 10:57 ก็เริ่มทำไฮเป็น42สตางค์ ผมก็เลยถามว่าแท่งเทียนกำลังทำอะไรแล้วก็ส่งไปให้ในกลุ่มดู แล้วผมก็มาวาดให้ดูว่าเห็นไหม มายอกให้ดู เขาเริ่มยกไฮยกโล จากแท่งเมื่อวาน ถ้าวานปิดเป็นโดจิเห็นไหมปิดเป็นโดจิเห็นไหมแล้วเขา sideway มาสักพักหนึ่ง sideway มากี่แท่ง1 2 3 4 5 6 7แท่ง แล้วมาเบรกแท่งนี้นั่นคือสัญญาณเข้านะครับ เนี่ยพอประมาณ 11 โมงก็ ทำไฮใหม่เป็น43สตางค์ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็เริ่มตี แนวรับแนวต้านให้เขาแล้วเพราะคนเก็งกำไรเขาจะเลิกเทกำไรเพราะคือเขามองเปอร์เซ็นต์ออกเดี๋ยวนี้คือเขามองเปอร์เซ็นต์กันออกแล้วว่าอ๋อหุ้นขึ้นประมาณเปอร์เซ็นต์แบบนี้สามารถเทกำไรได้แล้วรอย่อแล้วเข้าใหม่ นะครับนะ ผมก็จะตีแนวรับแนวต้านเป็นจุด stop loss ให้เขาด้วยจุดเทกำไรให้เขาด้วยนะครับ ประมาณ 11:09 ทีก็เห็น high 43 สตางค์ high 43 สตางค์คุณเห็นเปอร์เซ็นต์ป่ะ บวก 10.26% เนี่ยสายเก็งกำไรก็ take กำไรได้มันบวก 10% แล้วอ่ะ เนี่ยแหละคือการ เขาเรียกนะผมจะสอนเหมือนผมสอนออนไลน์อ่ะ สอนให้คุณรู้เทคนิคกราฟเพื่อ ไปหากำไรจากตลาด ให้ได้ด้วยตัวเอง นะครับประมาณนี้นะครับผมบอกทุกอย่างแหละนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะรับไหวไหมเท่านั้นเองความรู้ที่เราให้ 100% แต่คนรับจะรับได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องพยายามนะครับเรียนครั้งเดียวมันไม่ได้เข้าใจครับเหมือนคุณเป็นเด็กอ่ะคุณต้องเรียนอะไรก่อนอนุบาลประถมมัธยม ใช่ไหมปวชปวสปตรีปโทปเอกถูกไหมมันยังมีเรียนตามขั้นเลยหุ้นก็เหมือนกันการเรียนมันต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยมันอยู่ที่ความขยัน ถูกไหม เห็นไหมผมก็เตือนแล้วบวก 10.26% แล้วนะครับก็มีคนตอบด้วยนะครับสมาชิกตอบด้วยยกไฮยกโลนะครับ ต่อไปก็ 10 โมง ต่อไปก็เป็น 11:16 น.นะครับผมก็เริ่มมาดูออร่า ทำตัวดีๆได้อัพคลิปนะครับ เห็นไหมออร่าก็เช่นกันนะครับ เปิด บาท 74ไม่ย่อ แล้วก็วิ่งไปบาท 80 เลยนะครับ ช่วง 11:21 UPA ก็ยัง43 สตางค์อยู่นะสังเกตไหมเห็นไหมผมก็พิมพ์สังเกตไหมหุ้นที่ขึ้นบวก4บวก 5% เป็นเรื่องปกติถ้าบวก8บวก 10% เรื่องไม่ปกติอาจจะย่อบ้าง ผมก็จะเตือนแบบนี้เลยในกลุ่มนะครับเพราะเขาจะได้เห็นหน้างานจริง เห็นการขึ้นจริงเห็นการย่อจริงนะครับ นะครับแล้วผมก็เลยขอบคุณปาเนตด้วยนะครับ UPA สมาชิกได้กำไรกันแล้วขอบคุณครับป่านะครับแล้วก็รอออร่าพี่แมงมุมพี่แมงมุมอยู่กลุ่ม2ขอบคุณพี่แมงมุมด้วยนะครับพี่แมงมุมก็ช่วยทำกันบ้านออร่าด้วยนะครับเห็นไหมตอนประมาณ 10 โมง 11:25 นะครับออร่าก็เริ่มทำไฮใหม่เป็นบาท 82นะครับ นะครับอันนี้ผมก็มีเตือนหุ้นสูงสูงบ้างนะครับเห็นไหม เนี่ยหุ้นสูงสูงผมก็จะมองบอกเทรนนะครับก็มีเตือนบ้างนะครับให้ดูดีๆคุณซื้อหุ้นขาลงหรือเปล่า ซื้อหุ้นขาย่อหรือเปล่านะครับดูกราฟบ้างเทรดตาบอดมันจะกำไรไหม ถูกไหมคือเทรดไม่ดูกราฟมันจะกำไรไหมนะครับ นะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้อีกตัวเห็นไหมโอเคแหละหุ้นมันขึ้นใช่ครับแต่คือรายย่อยอ่ะเราเป็นโรคแบบว่ายิ่งมือใหม่ครับเราเป็นโรคที่ว่า cut ไม่เป็น stop loss ไม่เป็นตัดขาดทุนไม่เป็นไงสุดท้ายก็ทนดอยมันไม่คุ้มไงถูกไหม ถึงแม้มันจะ rebound ในโซนแพง ถ้าคุณมองแล้วมันเสี่ยง ผมก็จะพิมพ์แบบนี้ ก็รู้ว่าเสี่ยง ก็รู้อยู่แก่ใจว่าแพง ก็อยากจะเข้าตอนติดลบขาดทุนเราต้องยอมรับ เพราะเราเข้าไปเสี่ยงเอง หุ้นในตลาดมี 700-800 ตัวมันไม่มีหุ้นพื้นฐานดีต้นเทรนให้เทรดเหรอถูกไหมผมเตือนแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมผมก็บอก ETE นะประมาณเที่ยง2นาที ETE ทรงคล้าย ALA นะนะครับปิดสวนๆเดี๋ยวอัพคลิปพร้อมกันเลยนี่ครับ นะ เห็นเบรกยกไฮยกโลไหมนะครับ เนี่ยแล้วผมก็เลยบอกว่าตอนเที่ยง22ครับถ้าไม่หลายใจกระสุนจะเหลือพอแบ่งไม้ แล้วผมก็ไล่ให้ไปกินข้าวกันแล้วนะครับตลาดปิดครับกินข้าวทำงานโดยเดี๋ยวบ่าย 2:30ต้องอู้ดูหุ้นอีกนะครับ นะครับมันก็จะมีแบบคำพูดขำๆบ้างนะครับสนุกสนุกนะครับคลายเครียดคลายเครียดนะครับ นะครับ เนี่ยแล้วผมก็จะเริ่มแบบว่าผมไปโพสต์ ผมว่าจะทำอย่างนี้ทุกวันนะถ้าเกิดผมจะโพสต์อะไรนะครับนะครับว่าเนี่ยผมก็จะบอกก่อนเลยว่าวางแผนอัพคลิป part ต่อไป ETE ปิดเกิน2บาท16 ALA ปิดเกินบาท79 UPA ปิดเกิน40ตังค์คือคำว่าเกินของผมอะหมายถึงว่า มันชนะไฮแท่งเมื่อวาน แปลว่าปิดเกินเนี่ยแปลว่ามันสัญญาณมันจะเป็นขึ้นไงถูกไหมนะครับ แล้วผมก็เตือนมีเตือนอีกตัวหนึ่ง เตือนกลับ ว่ามันเป็นแนวต้านแล้วนะนะครับเผื่อคนเขาติดอยู่นานๆเขาจะได้ออกนะครับนะครับ แล้วก็ประมาณ 3:15 บ่าย 3นะครับประมาณบ่าย 3:15เนี่ยผมก็เริ่มมาดูของ 7 Up เอ๊ะ มันเริ่มมีแรง rebound ขึ้นมานะครับปิดบาท20ลุ้น rebound นะ cut บาท13นะครับนะครับ ก็เริ่มประมาณบ่าย 3:16ก็เริ่มเบรกขึ้นมานะครับเริ่มเบรกขึ้นมานะแรงซื้อก็ประมาณ 56% sell อยู่ 42% แรงซื้อเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแรงซื้อเริ่มกลับมาแล้วนะครับนะครับ แป๊บเดียวครับประมาณบ่าย 3:22ครับ เซเว่นอัพก็ทำ high ไปบาท27เลยนะครับไปบาท27เลยนะครับ ผมก็เลยถามว่าต้องอัพคลิปไหมเนี่ยนะครับแล้วผมก็ไปอัพเพิ่ม ในตัวที่โพสต์ไปในเรียกนะช่องโพสต์การสร้างโพสต์ของ YouTube นะครับก็เป็นเพิ่มเป็น7 Up ไปถ้าปิดเกินบาท20ก็จะอัพนะครับก็ทำตามสัญญากันไปนะครับประมาณบ่าย 3:30โดยประมาณนะครับ7 Up ก็ทำ high ไปอีกบาท28นะครับก็บวกไป 10% แล้วนะ 10.34% นะครับ นะครับ พอบ่าย3:36ครับทำ high บ่าย30เลยนะครับก็ขึ้นได้ดีนะขึ้นได้ดีนะของเซเนี่ยแล้วผมก็จะมีแบบว่า ผมจะมี คลิปส่งให้ สำหรับคนที่เขาแบบสนใจจะเรียนสนใจจะเรียนนะครับ ผมจะดูว่าคุณควรจะไปดูตรงนี้ก่อนหากราฟใช้ก่อนก่อนจะเรียน มันจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตามเพื่อนทันนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกส่ง อะไรมาให้ทานอีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็โค้ชจอยส่งผลไม้มาให้นะครับขอบคุณโค้ชจอยด้วยเนาะนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ